สวัสดีครับ CHAINAT on tour นะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำบุญกันเนาะหลังจากที่พาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติเนาะคลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นการทำบุญกันบ้างเนาะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำบุญมาท่องเที่ยวกันที่วัดปัญญานันทารามนะครับนี่ก็อยู่ตำบลคลองหกคลองหลวงเนาะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็เป็นวัดที่ หลวงพ่อปัญญานะครับนันทภิกขุเขาเป็นอดีตเจ้าวาดที่ วัดชลประทานเนาะท่านก็ได้มาสร้างที่นี่ที่นี่ก็มีจุดเด่นเป็น สร้างจำลองพุทธคยาจากอินเดียเนาะเอามาประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยมีอะไรกันบ้างที่สิ่งที่น่าใส่ใจแล้วแล้วก็ไฮไลท์ที่นี่เนาะก็จะมีเป็นภาพสามมิติแฝงด้วยคติธรรมเป็นเช่นไร CHAINAT on tour จะพาเพื่อนๆไปชมกัน ก็ที่นี่นะครับผมเขาจะมีที่จอดรถสะดวกสบายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสามารถจอดรถน่าจะได้หลายร้อยคันเลยนะครับตรงด้านซ้ายนะครับที่เพื่อนๆเห็นเป็นลูกตานั้นก็เป็น สำนักงานนะครับของวัดปัญญานันทารามนะครับ ตรงด้านขวาก็คงเป็นที่ทำกิจของสงฆ์ต่างๆนะวัดที่นี่ก็จะอาจจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะ ด้านขวาก็มีที่จอดรถเหมือนกันเยอะแยะเลยครับผมสามารถจอดรถไล่เหลือเฟือเนาะ ตรงนั้นหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นเจดีย์พุทธคยานะ ที่จำลองมาจากประเทศอินเดียนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันเนาะตอนนี้ผม ย้อนแสงอาทิตย์นะครับผมแสงอาทิตย์อยู่ตรงหน้าจะเลยมันจะมองเห็นเจดีย์ไม่ชัดเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกัน จุดทางนี้ก็เป็นจุด ทางเดินเข้าไปยังเจดีย์นะมันจะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับชั้นบนเราก็สามารถขึ้นไปชมวิวได้ส่วนชั้นล่างที่เห็นเนี่ยเป็นประตูกระจกก็จะเป็น จุดที่เข้าไปชมภาพปริศนาธรรมสามมิติเนาะสามารถมาเซลฟี่ถ่ายรูปกันได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมทางด้านบนกันก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยครับเราก็ต้องเดินไปเดินไปได้ทั้ง ซ้ายทั้งขวานะครับผม นี่ก็จะมีจุด ถอดรองเท้านะครับผมที่สามารถที่จะอ่าเอาวางไว้แล้วก็เดินเข้าไปชมภาพปริศนาธรรมอยู่ทางด้านในทางด้านเนี้ย นี่ครับเขาก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเนาะแต่เขาก็จะมีเป็นตู้นะครับผมสำหรับให้เราหย่อนทำบุญเนาะตามแต่ศรัทธา เราก็เดินวนไปทางซ้ายนะครับผม ทางด้านซ้ายเขาก็จะปลูกเป็น ต้นต้นหมากเนาะ มันจะมีหมากเหลืองหมากเขียวนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น หญ้านะครับผมเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ สวยงามเนาะ ขึ้นมาทางด้านบนทางด้านข้างเขาก็จะปลูกเป็น ต้นเข็มเนาะมีดอกเข็มแดงๆอยู่ทางนี้แล้วทางด้านขวาก็จะเป็น เจดีย์พุทธคยานะครับผม อันนี้เลนส์สิบหกมิลนะครับเก็บไม่หมดนะขนาดใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆกันก่อน มันก็จะมีบันได ขึ้นไปเนาะ ส่วนที่วันที่ผมมาเนี่ยเป็นวันธรรมดาวันจันทร์นะครับก็ไม่ค่อยมีคน มามากสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ผมหยุดงานก็หยุดเป็น วันจันทร์นะครับผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน เรามาดูทางส่วนของทางด้านหน้าเนาะก็จะมีต้นตาลปลูกอยู่สองฝั่งนะครับเรียงรายกันอยู่ ฝั่งละ อ่าฝั่งละห้าต้นเนาะเอาฝั่งละหกต้นหกต้นนะมีต้นตาลอยู่ต้นใหญ่นะครับ ฝั่งละหกต้น ปลูกเรียงรายสวย แล้วก็หันไปทางด้านหลังนี่ก็จะเป็น ทางเข้าไปยังวิหารนะไปยังเจดีย์พุทธคยานะครับผมเห็นไหมใหญ่โตมโหฬารมากเลย ด้านหน้าเขาก็จะมีเป็นสระบัวเนาะ มีบัวสีเนี่ยให้เราได้มาถ่ายรูปให้มาเราได้ชมกันเนาะ นี่ผมก็ซูม ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ดอกบัวไทยนะครับสวยงามเนาะ สีชมพู ไม่แน่ใจว่า ทางยุโรปเนี่ยคงไม่มีเนาะ แต่ถ้าเป็นเอเชียเป็นแถบทาง อ่าพม่าหรือว่าเป็นทางแถบ อ่าเขมรก็น่าจะมีเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าจะสวยงามเหมือนบ้านเราหรือเปล่า ทางด้านนี้ก็เป็นจุดทางเข้าไปเนาะแต่ผม ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเนาะเดี๋ยวเรา เข้าไปดูไปชมทางด้านในกันว่ามีป้ายให้เราอ่านไหม มันก็จะมีเป็นลักษณะซุ้มประตูอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ นี่ครับเป็นซุ้มประตูแล้วก็มีรูปปั้นต่างๆเนาะแสดง อ่าน่าจะเป็นเรื่องของราวของ อ่าเทพเจ้า ทางอินเดียหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจถ้าข้อมูลผิดเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม มันก็จะมีบันได ขึ้นไปทางนี้เนาะ เขาก็จะเอาหินดูทางด้านข้างนะครับเขาก็จะเอาหิน มากองกันอยู่ตรงนี้เรียงรายมันทำเหมือนเป็นกั้นในส่วนเป็นโซนต่างหากนะครับผม นี่ก็จะเป็นบันได ขึ้นไปทางด้านบนให้เราไปชมกันเดี๋ยวเราไปชมกันว่า ด้านบนเป็นอะไร ไม่แน่ใจว่ามีป้ายไหมเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นแท่งอย่างนี้เนาะ ลักษณะเป็นแท่งแท่นอย่างเงี้ย ก่ออิฐมี ทางเข้าอยู่ตรงกลางแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเพราะว่าไม่มี ป้ายบอกนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลดูอีกทีหนึ่ง
ก็สำหรับประตูที่ผ่านมาที่เห็นครับสีแดงๆนั่นก็คือเป็นการจำลอง ประตูเมืองของอินเดียนะครับสมัยก่อนจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเนาะแต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นที่หรือจำลองอะไรมานะเพราะว่าหาข้อมูลไม่เจอนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสามารถมีข้อมูลหรือว่าทราบนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับผมผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันจะได้ทราบนะถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถ เขียนมาบอกกันได้เนาะ
ส่วนตรงกันข้ามนะครับผม ถ้าหันไปทางเจดีย์จะอยู่ซ้ายมือนะครับก็จะมีแท่งหิน หลังต้นตาลนะครับจะมีแท่งหินใหญ่อยู่อีกแท่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเดินไปชมใกล้ๆกันว่าจุดนั้นคืออะไร ตรงนี้เราก็จะมองจากมุม ทางด้านหน้าของเจดีย์พุทธคยานะครับผมก็จะมีสระน้ำอยู่แล้วก็มีเจดีย์พุทธคยาพุทธคยาอยู่ทางด้านหลังเนาะ สวยงามมากเลยนะครับผมถ้าไปดูประเทศอินเดียจริงๆคงสวยกว่านี้เนาะ เดินมาเมื่อสักครู่นะครับก็มี ลูกตาลหล่นเนาะ นี่ครับลูกตาล หล่นมาจากบนต้นนะครับผมผมได้เพื่อนๆดูข้างบนของต้นตาลนะมีลูกตาลเยอะแยะเลย แต่ก็ ถ่ายรูปชมเฉยๆเนาะ อย่าเก็บไปนะครับผมอันนี้เป็นของสงฆ์เนาะ ถ้าสงฆ์ไม่ได้รับอนุญาตเราอย่าเก็บไปเนาะมันบาปเนาะ ตรงนี้ก็มีป้ายให้เราอ่านเนาะก็เป็นปริศนาธรรมน่ารู้แดนประสูตินะครับ สินทัตถะนะครับกุมารเจ้าชายน้อยผู้ทรงเป็นตัวอย่างของผู้ฝึกฝนตนเองอย่างถึงที่สุดจนสำเร็จนะครับแสดงถึงศักยภาพของมนุษย์นะครับผมว่าผู้ที่จะสำเร็จกิจสมดังปรารถนาจะต้องฝืนชะตาฝืนดวงลิขิตสิ่งทั้งปวงด้วยตัวเอง ด้วยหลักแห่งการกระทำนะครับผมอาศัยความเพียรมีจิต เมตตาแผ่ไพศาลดุจแผ่นฟ้ามีปัญญาหนักแน่นดุจแผ่นดินนะครับผมนี่ก็จะเป็นแท่นหินหลักของเจ้าชายกุมารน้อยเนาะสินธัตถะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือน แท่นความประเสริฐบุญบารมีสื่อในที่พระนางสิริมายามหาเทวีนะครับมีพระสุบินนิมิตฝันเห็นช้างเผือกตัวประเสริฐนะครับผมถือดอกบัวกระทำประทับประทักษิณเวียนขวารอบพระวรกายแล้วก็หายเข้าไปสู่พระอุทรนะครับหรือท้องซึ่งหลังจากนั้นพระนางก็ทรงพระครรภ์นะครับ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันเนาะ นี่ก็ มีทำลักษณะเหมือน อ่าเป็นแผ่นหินอ่อนหรือเป็นเป็นแผ่น คล้ายๆเป็นลักษณะของดอกบัวนะเจ็ดดอกเนาะตามที่พระพุทธเจ้าท่านประสูติมาแล้วท่านก็ เดินมาเจ็ดเก้านะครับผม เห็นไหมครับก็เป็นเสา ที่ใหญ่โตมากเลยนะครับผมสูงด้วยอันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้ไม่หมดนะครับเลนส์มุมกว้างไม่พอ นี่นี่นะ ขึ้นไปสู่ยอดทาง ด้านบนนะครับผม นี่ก็เป็นรูปปั้นของเจ้าชายสิทธัตถะเนาะที่มีความเพียรนะครับกับ เดินตามรอยทำความดีของพระพุทธองค์ที่ทรงฝากไว้ในแผ่นดินนะครับคือก็คือดอกบัวเจ็ดดอกนะที่ท่านได้ก้าวไปก็มีสตินะครับทำวิจยะ วิริยะปิติ ปัสสะสันธินะครับสมาธิแล้วก็อุเบกขานะครับผมเป็นข้อเจ็ดข้อเนาะที่เขา ระบุไว้ตรงนี้ให้เราได้อ่านกัน ที่นี่เขาก็ปั้นรูปปั้นไว้อย่างสวยงามเนาะ ปั้นไว้เป็น พระราชกุมารเจ้าชายสิทธัตถะองค์น้อยนะครับผมอยู่เคียงข้างเสานะครับผม เสานี้ก็เป็นเสาที่สร้างเป็นที่ระลึกเนาะ มองขึ้นไปข้างบนเบื้องสูง วันนี้แดดค่อนข้างจะจัดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ <laughs> ก็ค่อนข้างลมจะแรงนะครับผม ผมยุ่งหมดเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปได้ไหมเราจะขึ้นไปเจดีย์พุทธคยากัน ตรงด้านหน้าทางขึ้นนะครับผมก็จะเป็น รูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อปัญญาเนาะ นี่ครับหลวงพ่อปัญญา ก็มา มีรูปปั้นประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น อ่าเจดีย์พุทธคยาเนาะ ก็จะมี รูปปั้นสถาปัตย์แบบ อินเดียนะครับผม ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนาะจะเห็น ว่าเป็น องค์เทพ องค์อะไรต่างๆนะครับผม ที่อยู่แล้วก็ ข้างกันก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าเป็นบึงเนาะ <laughs> เป็นบึงขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม มีน้ำ ใสสะอาดนะครับผมแต่ ไม่แน่ใจว่าจะมีทางเดินไปได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของ รอบๆนะครับผม แล้วก็ทางด้านบนก็จะเป็น องค์เจดีย์ พุทธคยาจำลอง นะครับสวยงามเนาะ ที่นี่นะครับในวัน เสาร์อาทิตย์เนาะเขาก็จะมีการปฏิบัติธรรมกันด้วยเนาะใครที่จะมาปฏิบัติธรรมมาวิปัสสนาก็สามารถมาแจ้งความจำนงแล้วก็มาที่วัดนี้ได้นะครับตรงนี้ก็มีป้ายให้เราอ่านนะครับผมก็เป็นพุทธอุทยานสังเวณียสถานจำลองนะครับผมนี่มีรูปปั้นอยู่ข้างหลังนะครับผมสวนป่าอันเนื่องด้วยพระพุทธเจ้าซึ่งพุทธศาสนิกชนนะครับควรไปดูเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เกิดความไม่ประมาทในชีวิตนะครับผม นี่ ก็มีรูปปั้นสวยๆอยู่ทางด้านในให้เราได้ชมด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลอง เข้าไปชมด้านในนะครับว่า ด้านในมีอะไรบ้าง ไม่แน่ใจต้องถอดรองเท้าไปนะ <laughs> ขอถอดรองเท้าก่อนแล้วกันเนาะ ก็ให้ความเคารพสถานที่ด้วยนะครับ ถอดรองเท้าดีกว่า ข้างในก็จะมี รูปปั้นของ องค์พระศาสดานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรามากราบสักการะบูชากันได้ด้วยนะครับก็ปั้นไว้อย่าง สง่างามเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวซูมไปดูใกล้ๆกัน นี่ก็เป็น พระสิริโฉมเนาะ ของการปั้น องค์พระศาสดาของเรานะครับผม ก็มีฉาบพลังสีอยู่ทางด้านหลังกลมๆเป็นกากเพชรเนาะสวยงามมากเลย เดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆกันเดี๋ยวจะถ่ายรูปเอาไปเก็บไว้ดูด้วย นี่ก็สวยงามเนาะ ทางด้านบนเขาก็จะทำเป็น รูปวงกลมเป็นรูปมหาจักรก็ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าเข้าใจผิดเนี่ยขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็ทำไว้อย่างสวยงามเนาะ ตรงด้านข้างนะครับผมของ พุทธพุทธ เจดีย์พุทธคยานะครับผมเขาก็จะปั้นรูปปั้น เป็นแนวศิลปะแบบนี้อยู่รอบๆเจดีย์เลยนะครับผม ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ทางด้านหลังนั้นก็จะเป็นศูนย์อำนวยการของวัดนะครับผมเห็นไหมอยู่ทางด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะมีเป็น ต้นโพอินเดียนะครับผม มาปลูกไว้อยู่ทางนี้ด้านนี้ด้วยนะครับผม ตรงข้ามกันส่วนทางขึ้นไป ข้างบนเจดีย์นะครับวันนี้เขาไม่เปิดนะครับผมเลยไม่ได้ขึ้นไปชมวิวจากทางด้านบนกัน เสียดายเนาะไว้ค่อยมีโอกาสหน้าค่อยพามา ชมกันใหม่ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆผมยุ่ง <laughs> ไปชมภาพปริศนาธรรมนะครับผมเป็นภาพสามมิติที่อยู่ทางห้องด้านล่างเขายังเปิดอยู่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกัน จากต้นโพนะครับผมมันก็จะมีเป็น ทางลงนะครับผม นี่ครับเป็นทางลงลงไปเราสามารถที่จะ เดินลงไปได้นะนอกจากทางด้านหน้านะครับผมทางนี้ก็สามารถที่จะ นำรถวีลแชร์นะครับผม สำหรับ ผู้สูงอายุเนาะที่เดินไม่สะดวกเนี่ยก็อาจจะมีรถวีลแชร์เข็นมานะครับผม ตรงนี้ก็เป็น ประตูนะครับผมที่เราสามารถเขาจะเข้าไปชมแล้วก็ไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กันได้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็น จุดให้ลงชื่อเนาะ สำหรับใครที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่แล้วก็มี แอลกอฮอล์ให้เราล้างมือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปเนาะเป็นรูปดอกบัวนะครับให้เราไปยืนอยู่ตรงกลางดอกบัวแล้วถ่ายรูปได้ธรรมสวัสดิ์นะครับคำเขียนไว้แล้วก็ทางด้านใน นี่ครับก็จะมี รูป สามมิติต่างๆนะครับผม ถ้าเกิดว่า ใคร มาถ่ายรูปเนี่ยมีคนถ่ายรูปให้เนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะครับเช่นภาพนี้เนาะ ก็จะเป็น น่าจะเป็นราชวงศ์อินเดียหรือเปล่าเนาะคือคือทำเป็นแบบ มี ขุนทรัพย์นะทางอินเดียนะครับผม มีอูฐมีอะไรวางอยู่ตรงนี้ให้เรามาถ่ายรูปได้ มันก็จะมีส่วนเป็น ห้องๆไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรูป องค์พระนะครับผมทางด้านซ้ายก็เป็นรูปช้างตรงกลางก็เป็นเจดีย์พุทธคยาเราก็สามารถมายืนถ่ายรูปตรงนี้ได้ มันก็จะมีเป็น ส่วนของห้องต่างๆนะครับผม นี่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกัน ก็จะเป็นลักษณะของแนวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพของ ไซอิ๋วเนาะพระถังซัมจั๋งนะครับผม รูปปั้น รูปภาพของพระถังซัมจั๋ง สามารถมา ยืนถ่ายรูปกันได้ ก็ นั่นซ้ายก็จะเป็นรูปกำแพงเมืองจีนนะครับผม แล้วก็ ทางหลังกันก็จะเป็น นี่น่าจะเป็น พนมเปญหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจยังไม่เคยไปเหมือนกัน ห้องนี้ก็จะเป็น ในส่วนของห้องที่เป็นรูป ตักบาตรนะครับผมเราสามารถมาถ่ายรูปให้เหมือนกับเรา ใส่บาตรเนาะ นี่ครับข้างหลังก็เป็น หมีพญานาคอยู่ แล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็น ภาพของ หญิงสาวอินเดียนะครับผม ซึ่งจะมีสมบัติเงินทองอยู่ทางด้านขวาเนี่ยเยอะแยะเลย ก็จะมีภาพวาดต่างๆเนาะ อยู่เยอะๆเต็มไปหมดเลยให้เราได้มา เซลฟี่ถ่ายรูปกัน มันจะเป็นเหมือนว่าถ้าถ่ายออกมามีคนถ่ายนี่ก็ อยู่ในกรอบภาพมันจะเป็นเหมือนภาพสามมิติเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของ รอยเท้ายักษ์นะครับผม <laughs> น่าจะเป็นรอยพระบาทยักษ์หรือเปล่านะให้ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนาะก็จะเป็นทำเหมือนแบบ วัดจีนเนาะ ก็มีเป็น ม้านะครับผม <laughs> สามารถไปยืนข้างม้าได้ หรือว่ามายืนตรง ก้อนหินตรงข้างหน้านี้เลยเป็นทำเป็นเหมือนกระถางธูปนะครับก็จะมองวิวไปเห็นพระพุทธรูป ที่อยู่ทางด้านหลังครับแล้วก็มีเจดีย์อยู่ ทางด้านหลังก็จะเป็น วัดไทยเนาะ <laughs> แล้วก็มี อ่า รูปพระอยู่องค์หนึ่งเนาะ <laughs> นี่ครับกำลังเดินออกมาทางด้าน ด้านในโบสถ์ในวัดเนาะแล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ที่มีภาพค่อนข้างจะ ยาวเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพของพระพุทธเจ้าแล้วก็น่าจะเป็นตอนที่ ท่านพิชิตมารในตอนสุดท้ายเนาะก่อนที่จะชนะ พญาอสูรต่างๆนะครับผมที่อยู่ภายในห้องนี้สวยงามเนาะ ด้านตรงกันข้ามก็จะเป็นในส่วนของ ภาพที่ เจ้าชายสิทธัตถะน้อยนะครับประสูตินะครับผม ก็จะมี ดอกบัวนะครับนี่ดอกบัวเจ็ดดอกออกมาจากทางด้านนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ เป็น ต้นโพนะครับผม น่าจะเป็นต้นโพที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบรรลุสัมโพธิญาณนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ภาพของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะที่ โปรดปัญจวัคคีย์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ก็จะมีรูปสวยงามอย่างเงี้ยให้เราได้ถ่ายรูปกันเยอะเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นภาพของพระพุทธเจ้าปางที่เป็นท่านทรงปรินิพพานเนาะมันก็จะมีจุดอย่างเงี้ยให้เรามายืนตรงจุดเท้านะครับให้เราถ่ายรูปยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เราถ่ายมาก็จะเห็นเป็นพระพุทธเจ้าท่าน ทรงปรินิพพานอยู่นะครับผมแล้วก็มี พระสาวกต่างๆเนาะ มากราบลาท่าน สวยงามเนาะเราก็ไปยืนอยู่ทางต้นโพรูปต้นโพนะครับที่มีรอย เท้าให้เรายืนถ่ายรูปอยู่ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของพระมหาชนกนะครับผมเนี่ย พระมหาชนกนะครับความเพียรความพยายามของพระมหาชนกนะครับ ที่คลื่นลมแรงเรือล่มอยู่กลางทะเลเนาะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมของ นรกภูมินะครับผม นี่ก็จะเป็น กระทะทองแดงเนาะ <laughs> การลงทัณฑ์ในนรกนะครับผม เราเดินไปดู ห้องต่อไปกันนะครับ ห้องต่อไปก็จะเป็น ภาพวาดของวัดเส้าหลินหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเป็น ที่เนปาลเนาะที่ทิเบตหรือเปล่า เนาะภาพนี้ สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ ภาพนี้ก็น่าจะเป็น ทางวัดเมืองจีนเนาะ <laughs> นี่ผมไม่รู้จักน่าจะเป็นพระอรหันต์ เมืองจีนนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นที่นี่เขาจะมีเป็นหลายห้องเนาะ เราก็ต้องมันจะหลบมุมต่างๆเราก็ต้องคอยดูดีๆเนาะนี่ครับนี่ก็เป็นซอกเป็นหลืบเข้าไป ตรงนี้ก็สามารถมาถ่ายรูป ติดปีกได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง นี่ก็เป็นรูปของพระสังกัจจายเนาะ พระสังกัจจายเนี่ยองค์ใหญ่ เห็นที่ไหนก็จำได้เนาะพระสังกัจจาย รูปนี้ก็เป็นรูปสวยอีกรูปหนึ่งเนาะก็จะแสดงถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านบำเพ็ญเพียรอดข้าวอดน้ำจน ร่างกายผ่ายผอมนะครับผมภาพนี้สวยมากเลย ภาพนี้ก็เป็นภาพ พระพุทธชินราชเนาะแล้วก็มียักษ์ อยู่นะครับผมองค์เล็กองค์ใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสุดท้ายนี่ก็เป็นน่าจะเป็นวัดอรุณเนาะสวยงามนะครับน่ามาถ่ายรูปเล่นกัน ส่วนภาพสุดท้ายตรงทางออกเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับผม ก็สวยงามดีเนาะ มีรูปปั้น พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ๆอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เบตหรือเปล่า ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น รูปภาพต่างๆเนาะก็จะมีเป็น ปลาฉลามนะครับผม <laughs> แล้วก็มีคิงคองนะครับ มีคิงคองยักษ์อยู่ให้เรามาถ่ายรูปแล้วก็มีเป็น บ้านคนแคระนะนี่เป็นบ้านคนแคระ รูปนี้สวยนะครับ รูปนี้เป็น รูปปั้นของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีดอกบัว อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นรูปของงูยักษ์เลยครับผมเนี่ย รูปปั้นงูยักษ์ แล้วก็เป็นเจดีย์พุทธคยา ให้เรามาถ่ายรูป ทางด้านขวาก็จะเป็นรูปพญานาค นะครับมันก็จะเป็นห้องแบบหลบๆอยู่ก็ต้องคอยดูดีๆเนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาทางด้านนอกแล้วนะครับผมเห็นก็เป็นลานจอดรถเนาะเป็นศูนย์อำนวยการอำนวยการของทางวัด ก็เป็นยังไงบ้างครับพามาทำบุญมาเที่ยวกันเนาะก็จะมีตุ้นตู้ให้เราหยอดแล้วแต่เราตามกำลังเราศรัทธานะครับผมคลิปนี้พาเพื่อนๆมาทำบุญแล้วคลิปหน้าจะไปไหนตอนต่อก็คอยติดตามกันครับกับ CHAINAT on tour เราท่องเที่ยวไปด้วยกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ